สวัสดีค่ะพี่นั่งค่ะ มาเข้าครัวนะคะอะตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วเนาะ รีบ จะมาหั่นหมู สามีซื้อหมูลดราคาเป็นก้อนมาไว้เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานจะไม่มีเวลานะคะ หั่นแล้วเราก็จะมาใส่เป็นถุงๆเนาะ อ่า ไว้นะคะ วันนี้จะทำ หมู อะไรอ่ะ หมูมะนาวเหรอ ราดพริกยายจ๋าเนาะอยากกินเนาะ ปู่ก็นั่งอยู่ด้านโน้นนะคะ กลับมาแล้ว นี่โอป้า ซิดอยู่ด้านโน้นในครัว ต้องรีบๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยว อ่า เที่ยงยายจ๋าจะต้องไปรับเด็กๆนะคะเผาให้ปู่พักเนาะเพราะช่วงนี้ปู่ก็ไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้วันพุธที่สี่ เวลาของยายจ๋านี่บอกเลยว่า <laughs> ต้องเร่งเร่งเร่งตามเวลานะพี่น้องคะ อ่าชีวิตครอบครัว เนาะ ชีวิตครอบครัวมีลูกมีหลานลูกหลานของเราก็ทำกันไป ไปรับเด็กๆกลับมาวันนี้อากาศดีเห็นบอกลูกชายจะขอไปเล่นที่สวน คงต้องได้พาไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวหั่นก่อนหมูจะเน่า จริงว่าจะหั่นจะทำตั้งแต่เมื่อวานเนาะแต่ไม่มีเวลาไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะคะออกอันนั้นเข้าอันนี้หลายอย่าง ว่ากันไป วันหนึ่งวันหนึ่งเวลาเท่ากันแต่เราจะบริหารยังไงเนาะให้กับตัวเองอืม เพราะว่าเอาพูดตรงๆก็คนไม่มีลูกมีเต้าเนาะลูกอ่อนก็สบายไปนะคะวันหยุดก็ได้พัก สำหรับยายจ๋านี่ทั้งลูกทั้งปู่ อือฮะ ทั้งครอบครัว แต่มันก็เขาเรียกว่าความสุขในความยุ่งยุ่งของชีวิตเนาะ <laughs> ก็ธรรมชาติไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ คอยติดตามแล้วก็เข้ารับชมนะคะวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอาหารอะไรให้ฝรั่งกินเนาะ ก็เดี๋ยวว่ากันหลังหลังบ่าย กลางวันวันนี้ก็ปล่อยให้ปู่กินขนมปังไปก่อน ขอเอาเด็กๆก่อนนะคะวันนี้ <laughs> วันหยุดไม่เคยได้หยุดอืม มันเป็นชีวิตแบบครอบครัวเนาะไม่ว่าอยู่ที่ไหนแต่ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะคะยายจ๋าไม่เคยมองว่าตัวเองลำบาก หลายๆคนบอกว่ายายจ๋าเก่งเนาะอืมงานก็ทำเต็มที่ ลูกเต้าลูกหลานอีกนะคะ มันไม่ใช่ว่าเก่งหรอกพี่น้องคะเออมันต้องทำ <laughs> มันคือครอบครัวของเรานะ ที่เราทิ้งไม่ได้เนาะมันก็มีทั้งรอยยิ้มเสียงดุ นะคะทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจบ้างเรื่องนี้หนีไม่พ้น หมูนี่เรากินเองไอ้มันๆยายจ๋าไม่เอาออกนะชอบ หั่นแล้วก็ทำเป็นแพ็คๆหนีไม่พ้นนะคะ กับชีวิตแม่บ้าน จริงๆการทำงานกระจุกกระจิกแบบนี้ถึงแม้ว่าสามีจะช่วยก็ตามเนาะ อืมเราก็เป็นแม่บ้านยังไงก็มากกว่าหนักกว่าอยู่แล้วอืมมันก็ไปคนละ ทางกันนะคะ เราก็ยังโชคดีกว่าหลายๆคนเนาะที่ว่ายายจ๋าก็มีหน้าที่ทำทำเรื่องช้อปปิ้งหรือการซื้อของมาไว้ให้ ก็เป็นหน้าที่ของสามีคนชอบไปช็อป <laughs> เลาะซื้อของถูกให้เมียกินนะคะ ของลดราคาเนาะแต่ก็ใช่ว่าของลดราคาใช่ว่าจะไม่ดีนะคะ ไม่ใช่หมดอายุนะคะพี่น้องขาเขาตั้งใจโปรโมชั่นเนาะ อย่างเนื้อก้อนนี้เนี่ยอ่ามาซื้อมา รู้สึกสามีซื้อมาตั้งแต่วันไหนวันเสาร์ใช่ไหมไปส่งเมียเนาะวันนี้วันพุธแล้ว เนี่ยยายจ๋าต้องรีบ อ่ากำหนดของเขาหมดอายุนู่นวันที่แปดนู่นนะคะ อ่า ถ้าเรารู้จักใช้จ่ายที่นี่บอกเลยว่าเราก็ประหยัดเงินได้เยอะ แรกๆเราไม่เข้าใจแต่พอเราอยู่กับสามีไปเราจะรู้ว่าเออเนาะ อืมยิ่งข้าวของตอนนี้แพงขนมปังขึ้นราคา ทุกอย่างนะคะแป้งขาดตลาดอะไรพวกนี้ช่วง สงคราม เรายิ่งเข้าใจเลยนะคะอืมประหยัดประหยัดได้เท่าไหร่ยิ่งดีแก่เราถูกไหมอืม ของฟรี <laughs> ได้ฟรียิ่งดีแต่มันไม่มีให้เออแต่ว่าช่วงนี้โอเคไงผักป่าประหยัด ซื้อผักให้เมียกินพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ต้องพาไปตลอดนะ นี่คือข้อเสียเหมือนกันนะคะเมียเราเก็บผักถ้าอยู่ไกลหน่อยอ่ะสามีต้องพาไป ขับรถไม่เป็นนี่นา <laughs> อย่างลูกสาวถ้าใช้ไปนั่นในไปนี่อย่างดั่งใจก็คอยมาดูกันว่านางจะบริการแม่ได้ขนาดไหนนะคะมีแต่ว่ามาให้แม่ช่วยทำนั่นทำนี่เนาะอืมก็ลองดูกันเนาะค่อยเป็นค่อยไป อย่างน้อยก็ภูมิใจช่วงนี้ดีใจมีทั้งเรื่องดี และเรื่องไม่ดีในอาทิตย์เนาะแต่สุดท้ายก็กลับมาดีอยู่ดีนะคะพี่น้องคะ เรื่องดีใจเรื่องแรกก็คือ ลูกเนาะ ได้ใบขับขี่เรียบร้อยสอบครั้งเดียวผ่านนะคะเรื่องที่น่าตกใจ <laughs> หัวใจจะวายก็คือเห็นปู่สภาพเหมือนจะไม่รอดนะ อ่าแต่วันนี้ก็กลับมาแล้ว <laughs> เออเขาเรียกว่าชีวิต มันไม่มีอะไรควบคุมได้อันนี้คือความจริงนะ เออมันไม่มีอะไรควบคุมได้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติอืม เวลาเส้นคอขึ้นเนี่ยลำบากนะคะยายจ๋า <laughs> ปกติหยุดอยู่บ้าน นอนตื่นสายเฉยเพราะว่าปู่ส่งเด็กๆบริการขนมปังตอนเช้านะคะสองวันมานี่เราเห็นสภาพปู่เราก็ตั้งใจ อ่าเปลี่ยนตัวเองเนาะลุกขึ้นมาดูแล เพื่อร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เราใช่ว่าจะเห็นแก่ตัวอย่างเดียวเอาสบายอย่างเดียวไม่ได้นะคะพี่น้องคะ อืม เห็นเขาเจ็บตัวเราก็ทรมานเหมือนกัน เพราะเรา อ่า เขาก็เหมือนพ่อคนหนึ่งเนาะ หั่นแล้ว คุยไปหั่นไปในครัวนะคะพี่น้องคะ ครัวต่างแดนก็ขอบคุณพี่น้องเนาะ อืม ที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจนะคะ อาหารต่างแดนเนาะ ทำให้ฝรั่งกินแบบสูตร อ่า ไม่มีสูตร เออ มีอะไรก็ใส่ไปนะคะ เห็นบ่นอยู่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว สามีเดี๋ยวไว้วันเสาร์อยู่บ้านก่อนเนาะ ได้ต้มเผื่อลูกสาวด้วยนะคะ เราหั่นไว้อย่างนี้ใส่ถุงก็สบาย เดี๋ยวออกมากินเมื่อไหร่ก็ได้ ใส่ถุงเป็นที่ๆ เผื่อออกมาผัดหรือมาทำอะไร ชีวิตไม่เคยมีวันหยุดนะคะ แต่ก็สุขใจที่ได้ทำ ถ้าเราไปมองแค่ว่าทำไมฉันถึงลำบาก มันก็ลำบากตั้งแต่คิด แต่ถ้าเรามองว่าเออเนาะ มันหนึ่งหน้าที่ สองครอบครัวของเรานะคะ สามอยู่ที่ไหนก็ต้องทำ อืม มันก็เป็นเรื่องธรรมดาผ่านไป บอกว่าฉันไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย จริงๆสิ่งเหล่านี้ลองมองดีๆนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่เราทำให้กับตัวเอง เนาะ เราเห็นครอบครัวมีความสุข เราก็มีความสุขนะคะ อืม เราเห็นปู่สุขภาพแข็งแรง เราก็ดีใจ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้จากเขาให้เรา อืม เขาดูแลเราก่อน เขาเป็นผู้ให้เราก่อนด้วยซ้ำนะคะ เนาะ ถ้าเราคิดแบบนี้ ตัวเราก็จะมีความสุขแล้วก็พร้อมที่จะ อ่า หยิบยื่นความสุขนั้นกลับไปให้คนที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเรานะคะ พี่น้องคะ จริงๆนะ ตัวยายจ๋าเนี่ยมองว่าไม่ใช่ตัวยายจ๋าดูแลพ่อปู่นะคะ ยายจ๋าได้รับสิ่งดีๆจากท่านก่อน จากนับตั้งแต่ลูกสาว นับตั้งแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก้าวแรกที่เข้ามาอยู่ในเบลเยียมเนาะ วันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้น หรือท่านไม่อยู่เนี่ยเราอาจจะแย่ <laughs> เนาะหรือว่าท่านเจ็บป่วยหนักๆถึงแม้สภาพที่บอกว่าต้องเปลี่ยนถุงปัสสาวะให้แกเนี่ยเราก็ต้องทำนะคะอืมแต่ก็เสียใจนะวันนั้นนะโอ้โหคอแข็งใส่แกเราก็ขอโทษนะขอโทษกลัวแกเสียใจเนาะไอตัวเราทั้งห่วงในความรู้สึกแล้วก็รีบด้วย <laughs> สู้ๆกันต่อไปนะคะสิ่งสำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพอ่าสุขภาพกายสุขภาพใจ และก็สุขภาพคนที่เรารักด้วยเนาะพี่น้องคะ อืมหุงข้าวไว้แล้วเตรียมตัวนะคะฝรั่งน้อยอ่ะดูเหมือนกินง่ายนะคะแต่ก็ยากคือเขากินอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างยาดาเนี่ยอาหารไทยสบายเลยนะคะกินอะไรได้ก็ได้เนาะ แต่ทอพอเขาอยู่ด้วยกันสองคน ก็จะมีอาการนะคะ <laughs> ก็จะมีอาการอืม นี่เห็นไหมก้อนนึงก็ได้เยอะอันเนี้ย นี่อีกก้อนหนึ่งนะคะ น่าจะก้อนละโลเนาะ น่าจะประมาณ รีบๆแข่งกับเวลา <laughs> โรงเรียนไม่ไกลนะคะเดินไปสิบกว่านาที อากาศดีแบบนี้ เด็กๆก็ดีใจนะป๊าป๊าอ่า น้องไอซ์ว่าหม่าม้าไปรับ เขาก็ห่วงปู่ด้วยเนาะช่วงนี้เราก็คุยกันรู้เรื่องให้ปู่พักผ่อน แล้วก็โอเค หั่นหมูหั่นหมูไปคุยไปอย่าลืมหั่นเอามือนะคะพี่น้องค่ะมาดูกันใกล้ๆเนาะ เอาขอบต้องตั้งไว้ด้านโน้น ครัวน้อยๆนะคะชีวิตในต่างแดน ทำไปดูแลกันไป คุยไปเพลินๆ การทำ YouTube ยายจ๋าบอกเลยต้องขอบคุณพี่น้องนะคะที่คอยเป็นกำลังใจ และทำให้ยายจ๋ามีกำลังใจที่อยากทำเนาะ ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะคะเนาะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าคำไหนที่ยายจ๋าพูดแล้ว ไม่รู้สึกถูกใจหรือว่าอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้เนาะมันก็เป็น หนึ่งมุมมองหนึ่งแนวคิดของยายจ๋ามันอาจจะไม่ถูกต้องและถูกใจพี่น้องก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะพี่น้องคะก็มีอะไรก็ติเตือนเนาะ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เพื่อจะได้ปรับ และอยู่ด้วยกันนะคะติดตามชีวิตในต่างแดน ของยายจ๋ายาวๆเนาะเรื่องการหากินผักป่าการดูแลพ่อปู่ หลายคนมีคำพูดนะคะทำงานก็เหนื่อยแล้ว เนาะทำงานก็เหนื่อยแล้ว โหแล้วยิ่งต้องมาดูแลพ่อปู่อีกนะคำว่าลูกตัวเองเขาก็คนอื่นจะไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ความรู้สึกนั่นคือลูกตัวเองใช่ไหม อ่าแต่สำหรับยายจ๋านะยายจ๋าบอกทุกคนเลยว่า ยายจ๋าโชคดีต่างหากที่มีพ่อปู่นะคะ เพราะว่า ยายจ๋าเห็นสิ่งที่เขาทำให้เราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ ถึงบอกว่าไม่มีคำว่าเราจะต้องดูแลเขาเนี่ยเรา อ่า อ่ารู้สึกแย่นะคะเพียงแค่อยากให้แกแข็งแรงเท่านั้นเองเนาะ หม้อข้าวเดือดหอมแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวยายจ๋าจะลวกไอ้นี่แหละเนาะ จะทำ หมูสะดุ้งแต่เราไปรับเด็กมากินพร้อมกันกับเด็กๆนะคะ เนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ชีวิตแม่บ้าน ชีวิตเมียฝรั่ง ชีวิตลูกสะใภ้ในต่างแดน แล้วก็หัวอกแม่ อืม หัวอกยาย โอ้ย หลายหน้าที่จังเลย พี่น้องจ๋า <laughs> ว่ากันไป บุญวาสนาเพิ่นวาดมาให้แบบนี้แล้วเนาะ ไม่ต้องคิดอย่างหลาย ทำทำ เดี๋ยวมันก็คำ เออ นอนตื่นมาก็สู้กันไหม แค่วันต่อวันพี่น้องจ๋า เนาะ อย่าคิดหลาย คิดไปกระปวง ยิ่งคิดยิ่งทำให้หัวใจมองเศร้า แต่ถ้าเราทำ อืม แล้วยิ้มกับมัน สนุกกับมัน เราก็มีพลังกำลังใจเด้ จริงๆนะ จงเชื่อนะคะพี่น้องขา จงเชื่อคำว่า พลังเนาะ กำลังใจ เราสร้างได้กับตัวเรา อืม แล้วก็จงเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนะ ทำให้ อ่า เรามีความสุขได้ ถ้าเราไม่คิดว่านี่คือความทุกข์ นี่คือหน้าที่ หรือว่านี่คือต้องทำนะ มัน มันเป็นครอบครัวเราอะ เออ นะ บ้านๆเลย เนาะ ครอบครัวของเราเราสร้างมา <laughs> ก็ต้องเบิ่งและดูแลกันไปนะคะ พี่น้องค่ะ สมลาวสมไทยเด้อ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ พี่น้องค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะมาแพ็คนะคะ ก็จะใส่ถุงประมาณเวลานึงอะเนาะ อาหารทำอาหารครั้งหนึ่งเนาะ ออกมาทำกินนะคะ ประมาณสัก สามร้อยกรัมไหม แล้วเดี๋ยวนี้จะทำหมูสะดุ้งหรือจะทำพะแนงให้คุณสามีเนาะวันนี้ นะ ก็จะแพ็คอันนี้จะเอาไว้กินนะคะหมูสะดุ้งยายจ๋าคนเดียวก็ แค่นี้พอ โอ้อันนี้ถุงใหญ่มาก นี่จะไว้ทำ เดี๋ยวจะต้องทำพะแนงให้คุณสามีดีกว่า เนาะหมูปนมัน ทำใส่กะทิไปแล้วก็มองไม่เห็น เวลาเราแพ็คเข้าตู้แข็งยายจ๋าไม่มีไอ้ตัวซีลนะคะยายจ๋าก็พับแบบนี้แหละแล้วก็จะมีชั้น ทำแบนๆแบบนี้นะคะเพราะว่าอะไร อ่าเวลาละลายเขาจะละลายง่ายจะไม่ให้เป็นก้อนโต เนาะ ก็แล้วแต่สูตรนะคะพี่น้องคะ ไม่ได้มัดอะไรเราก็จะไปวางเป็นแพ็คแบบนี้ แบนๆมาให้แบนๆได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเวลาออกมาละลาย มันก็สะดวกกับตัวเอง เนาะ เวลาเราเหนื่อยๆมามันก็ง่ายกับการ เอาออกมาทำกินไม่ต้องมาหั่นแล้วนะคะ อืมอันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้สำหรับจะทำกินตอนนี้นะคะพี่น้องคะ เรียบร้อยจ้า